ที่นี่ วัดเชตวันมหาวิหาร นะมาถึงจุดที่ นี่คืออนันทโพ อนันทโพก็คืออนาถปิณฑิกเศรษฐีต้องการ ที่จะสร้างสถานที่ผู้ที่เลื่อมใส ในทางพระพุทธศาสนาสามารถมาถวายสักการะ แด่พระพุทธเจ้าเวลาที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ที่วิหารเชตวัน พระอานนท์เป็นผู้ดูแลและการปลูกต้นโพในพระมหา ใน วิหารหรือวัดเชตวันมหาวิหาร เพื่อเป็นที่สักการะบูชาแก่ศรัทธาญาติโยมผู้ที่เลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา ตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในวัด ผู้ที่เดินทางไปมาก็จะได้สักการะกราบไหว้ นะเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือต้นโพ ผู้คนมากมายได้มาสักการะ และก็มากราบไหว้ นะ นะ อนันทโพ นี้ <coughs> พระพุทธเจ้า กล่าวว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระอานนท์
เจ สุ
ได้เคยนำ ผู้คนมากมายมาสักการะมาทำการฉลองต้นโพณมหาโพธิมณฑล พระพุทธเจ้าจึงกล่าวถึงอดีตชาติของพระอานนท์สมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
อืม อืม
กริงกริงคะและพระพุทธเจ้า เป็นพระ ปุโรหิต
อนันทโพ
ภารทวา ผู้บอกพระเจ้าจักรพรรดิให้ ทราบถึงสถานที่ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งปวง พระเจ้าการิงพระพระเจ้าการิงคะจึงให้ชน ผู้อยู่ในสากลจักรวาลนำของหอมและมาลามา กราบไหว้บูชา ต้นพระศรีต้นมหาโพธิ์มณฑลสิ้นเจ็ดวันนะ เจดีย์ <coughs> ถ้าเจดีย์จะ มีได้ในการที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว นะ
ปัจจายสเทวมโน
นี่คือ สถานที่ บริเวณนะที่เห็น
เอาใบปลดปอด
นะพระมาจากประเทศ
เอาใบปลดปอด
ประเทศพม่าหรือศรีลังกา
เอาใบที่ไม่มี
อืมก็ มาเก็บ
เอาใบที
ใบ่ ใบโพธิ์เอาไปฝากศรัทธาญาติโยมที่
ไม่ขาดไม่แหว่ง ม
ที่ไม่ได้มา
ี นะเอาใบที่อุ้ย
นะเราก็
เล็กๆนี่ก็สวยนะเนี่ย
นะ
เนี่ย เนี่ยมันมันไม่ไม่เป็นอะไรเลยแบบนี้
ก็มา ลมมาก็หล่นมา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 
ฮะ จัดไป เนี่ยเห็นอย่างนี้ เนี่ย
เราก็เลือกนะก็เลือกเอาใบสวยๆนะ
เนี่ย สวย
เอา พูดทั้งประวัติไปด้วยแล้วก็
อืมใช่ ไปถึงเอ่อประเทศเราโอ้โห
ให้เบิ่งบรรยากาศนี่หลวงพี่น้ำทิพย์
แต่ตอนนี้ เราอาจจะมองไม่เห็นคุณค่ามาก
ก็ ต้องมา นะขวนขวาย
แต่พอเราไปโอ้ทำไมไม่เอามา
ไปเลือกเอาใบสวยๆนะใบปอดเพิ่นว่าใบปอดแน่น้อยนึงเพื่อจะเอาไปฝากออกตนญาติโยมผู้ที่บ่ได้มานี่เพิ่นเก็บมาได้เพิ่นก็เอามาให้คือกันเด้นะเอามาให้
นั่น จัดไป กี่เหรียญล่ะ
นะเอามาให้ออกตนญาติโยมผู้ที่นี่ละ
โอ้สาธุครับ
นะมีโอกาสเนาะนี่หาเก็บอ่าอีกชุดหนึ่งก็
ลงลำบากไง
ถ่ายรูปอีกชุดหนึ่งก็สวดมนต์อยู่ทางหลังด้านหลังก็สวดมนต์บ่ทันแล้วก็เก็บผู้มาเก็บก่อนนี่ก็เพื่อว่าจะเอาไปแจกกันเอาไปแจกผู้ใดบ่ได้มีเวลาเพราะว่ามันขึ้นมันลงมันเป็นแบบนี้นะสถานที่
นี่ไง ได้อีกแล้ว
ถ้าถ้าเป็นผู้ที่บ่คล่องแคล่วย้านตกลงไปนี่นะมันแฮ่งหนักหนักกว่าเก่าแล้วนะก็เลยต้องเอาผู้ที่แข็งแรงแน่เพื่อจะมาย่างเก็บใบโพธิ์เพื่อไปแจกกันนะ